สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ หลังจากฝน หลังจากฝนหยุดตกครับพี่น้อง ผมชาติเจริญทรัพย์ยังไม่กลับครับ พาพี่น้องมาชมหรือมาดูแคทเทอร์พิล่า สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี ต่ออีกครับ ดู <laughs> น้ำฝนไหลทะลักลงมาครับ จะลงไปใกล้ๆก็ไม่ได้พี่น้องแฉะหมดเลย นะครับ เปียกหมดเลย ยืนอยู่บน ขอบ ถนนครับ ก็ถือว่ายังได้เห็นชัดเจนอยู่ โอ้บรรยากาศดีมาก จะเห็นได้ว่ามีเขาพนมรุ้งอยู่ข้างหลังครับใครที่อยากมาเที่ยวบุรีรัมย์ก็มาขึ้นเขาได้ครับ เขาพนมรุ้ง มีปราสาทนะครับปราสาทเขาพนมรุ้งปราสาทโบราณสวยงามมาก อ่ะ มาดูเจ้าแคทแกะกล่องมาห้าร้อยชั่วโมง <laughs> เจ้าเฟอร์ต้องกั้นน้ำไว้ครับพี่น้อง มันจะมันจะพังครับ เดี๋ยวสักพักก็พังแน่ ป๋า ป๋า ไปปิดน้ำตรงนั้นให้หน่อย น้ำมันไหล จะให้ปิดน้ำตรงนี้ครับ เดี๋ยวมันทะลักไปมันขุดไม่ได้ ไอ้บักโจกล่ะ สูบไม่ทันครับสูบไม่ทัน ทีมงานมงคลฟาร์มก็ใช้แคทเทอร์บิล่าสามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี อ่าสามคันครับ นั่นแนะ มันจะพังไปนู่นแล้วมัน สูบมันไม่ทันน่ะ เดี๋ยวให้แห้งแล้วค่อยเปิดใหม่ เดี๋ยวจะให้ป๋าไปปิดน้ำตรงนั้นครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะพังตรงนั้นจะขุดไม่ได้สวย ปิดไว้ก่อน โอเคครับ แกบอกว่าจะขุดเลี้ยงปลาครับนี่จะเลี้ยงปลานิล ให้ไปปิดน้ำก่อนครับ ชีวิตชาวนาก็อย่างนี้แหละ ปีนี้ถือว่าฝนดีครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูข้าว ข้าวเริ่มเขียวแล้วครับ วันนี้วันที่สิบห้า สิบห้ามิถุนา ก็ สิ้นเดือนนี้งานแมคโครน่าจะน้อยลงครับเพราะว่าฝนตก ชาวบุรีรัมย์หรือว่าชาวอีสานก็จะ ทำนากัน อ่ะ <laughs> แกปิดน้ำมาแล้วครับ ขอบคุณครับ จริงๆผมจะไปรีวิวใกล้ๆเลย มันลงไปไม่ได้พี่น้องไม่ได้เอารองเท้าบูทมา ตอนนี้ฝนก็ยังรินนิดๆอยู่ ไม่แน่ใจว่าจ้างมาชั่วโมงเท่าไหร่ น่าจะประมาณสักพัน พันแปดครับ พันเจ็ดพันแปดนี่แหละครับ โยนอย่างเดียวเลยนี่ครับ ขุดขุดไม่ลึกเท่าไหร่ครับ อยู่ประมาณสัก สามเมตรได้ โอ้ ฝนเปียกนะครับ ฝนเปียก ฝนยังรินมาเรื่อยๆ สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี ปุงกีอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า ลูกบาศก์เมตร ก็ยังได้รับความนิยม เยอะอยู่ครับ กระบอกดำคันนี้ เฉพาะมงคลฟาร์มเนี่ยเล่นไปสามคันเลยครับ ราคาก็ สามจุดสี่ ล้านนี่ ก็ถือว่าถูกนะครับ ในบรรดารถขุดนี่ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าตัวนี้ก็จริงๆเป็นแบรนด์อเมริกานะครับ เจ้าแคทเทอร์พิลล่า แต่ถ้าเทียบกับโคมัสุของญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าแคทนี่ไปทำที่เมืองจีนปัจจุบันนะครับ ประกอบผลิตที่เมืองจีน อาจจะนำเครื่องยนต์ปั๊มนี่มาจากญี่ปุ่นนะครับ หรืออเมริกาไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่แน่ๆคือเจแปนนะครับ เขาทำ ต้นฉบับเนี่ยเขาทำแรกๆนี่ทำที่อเมริกานะครับ แล้วก็มาทำที่ญี่ปุ่น แล้วก็มาที่จีนนะครับ แต่ก็จะมีทำแถวบราซิล แล้วก็ทางยุโรปก็จะมีเหมือนกันนะครับ อเมริกาก็ทำเหมือนกัน ผมผลิตทางยุโรปน่าจะมีครับ <laughs> ราคาสามคุยเรื่องราคารถเนาะ ตัวนี้ สามจุด สี่ ล้านดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้า สามสองศูนย์ Next Gen ก็ สี่จุดเก้า ล้านนะครับ ยี่สิบสอง ตันนะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายถึงว่าเขาคิด อาจจะพูดง่ายๆว่าน่าจะบวกดอกเบี้ยไปแล้วครับนะอ่าอันนี้พูดง่ายๆนะครับ <laughs> ตามสไตล์ลูกทุ่งนะ ส่วน จี ซี ครับ สามสองศูนย์ จี ซี ก็ สี่จุดห้า ล้านนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ถ้าโคมัสึโคมัสึก็อยู่ประมาณ ตัว หนึ่งร้อยสามขีด ขีดแปดนะครับ ก็อยู่ที่ สามล้านเจ็ด ประมาณนี้ครับ นะ บวกดอกเบี้ยแล้วครับ อ่าส่วน เอ็ม ศูนย์ รุ่น สิบ ก็อยู่ประมาณสี่ล้านเจ็ดนะครับสี่ล้านเจ็ดห้าประมาณนี้ไม่แน่ใจลดหรือยัง นะครับส่วน Sumitomo ก็ หนึ่งร้อยสาม เอฟ หก สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก ก็อยู่ประมาณสามล้านหกแสนแปดหมื่นนะครับ อ่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ส่วน เอฟ หก ตัว สองหนึ่งศูนย์ นะครับก็อยู่ประมาณสี่ล้านนะครับ รถ สี่ล้านหกแสนแปดหมื่นนะครับอันนี้เทียบเนาะส่วนโกเบโก้ผมน่าจะพอกันนะพอๆกับ Sumitomo ครับนะ อ่ารถญี่ปุ่นนะรถญี่ปุ่นก็จะแพงกว่าเพื่อนเลยตอนนี้ นะครับ แต่ ถ้า Cat แพง แพ็ค Cat นี่ Cat ต้องมาถ้าเทียบเนี่ยต้องเอาสามสองศูนย์ จี ซี นะครับห้ามเทียบกับ Next Gen เพราะ Next Gen จะไปไปอีกขั้นหนึ่งนะครับนะเพราะว่า ตุงกีเขาจะใหญ่ โคตรๆเลยครับนะอ่า ส่วนดูซานก็ ดูซานก็เทียบเท่ารถญี่ปุ่นนะครับเบียดเบียดนะครับสามล้านกว่าตัว ประมาณสามล้านหนึ่งครับตัว หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ดี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี เอ ส่วนถ้าเป็น อ่าสองสองห้าหรือ สองร้อย เอ ก็ อยู่ประมาณสามล้านห้า สามล้านหกครับ ก็ พอๆกับรถ อ่ารถจีนเกรดพรีเมียมครับนะ ส่วน เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี กับ Sany ก็พอๆกันนะครับราคา Sany ก็อยู่ที่สองล้านแปดประมาณสองล้านแปดนะตัวหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ อ่ารุ่นสิบอืม ถ้าเป็นสองหนึ่งห้า C Super นะครับ เอ ซี อี ก็อยู่ประมาณสามล้านหก สามล้านหกแสน นั้นรถจีนกับรถญี่ปุ่นนี่จะ จะต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งล้านนะครับ นะ ซึ่งทำให้ปัจจุบันนั้น คนไทยก็คิดนะครับคิดเออ ถึงแม้จะเป็นรถจีนก็เอ๊ะส่วนใหญ่ก็ไปผลิตกันที่จีนนี่นะครับก็ลองใช้ของจีนเลยนะครับ ถูกกว่ากันหนึ่งล้านนะครับอ่าทำให้ อ่าการ การซื้อรถมาใช้นะครับกลับมาคิดกันใหม่ อาจจะไม่ได้คิดว่าเอาเอาแพงครับเพราะว่าเศรษฐกิจเราปัจจุบันนะครับ มีการแข่งขันสูงนะครับ ราคาชั่วโมงก็ต่ำลง การขุดดินถมที่ก็ คิวก็จะถูกลงอีกครับนะ แต่เราไปซื้อรถแพงนะครับมันก็จุดคุ้มทุนก็จะยาวนานหน่อย นะครับ แต่ถ้าเราซื้อได้รถถูกรถถูกแต่ดี ก็โอเคครับนะ จุดคุ้มทุนก็จะเร็วขึ้นนะครับ <laughs> กำไรก็จะเยอะขึ้นนะครับ ก็หันเหมาถ้าเป็นจีนก็มี เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี Sany ครับนะ อ่าหลิวกง ก็มี มีเยอะเหมือนกันนะครับซันทุย นะครับหรือว่า เอส ดี แอล จี มาใหม่ครับโดยจัดจำหน่ายเหมือนกับวันโวครับนะนำเข้ามาเหมือนกัน เอส ดี แอล จี อิตันไทยนะครับจำหน่ายเหมือนกันรถขุดนะครับ รถขุดที่ย้ายทันทัพไปอยู่เมืองจีนผลิตก็มีเยอะครับไม่ว่าจะเป็นของอังกฤษอเมริกา ยุโรปนะพี่น้องทั้งหมดเลย ยกตัวอย่างอย่างเช่นแคทนะครับแคทก็ไปฐานทัพอยู่ที่จีน คาโต้ก็ไปอยู่ที่จีนครับ เจ ซี บี ครับจากอังกฤษก็มาอยู่จีนนะครับ ลิบแฮ <laughs> ลิบแฮแล้วก็ ไป จอห์นเดียอะไรพี่น้อง ก็ไปผลิตที่จีนเหมือนกันครับนะ ตอนนี้เพราะว่าอะไรเหตุผลง่ายๆครับ ทำไมยักษ์ใหญ่อย่าง ฝรั่งอเมริกาต้องยกทัพไปที่จีน ยุโรปนะครับยกยกไปที่จีนเพราะว่า ประชากรเขาเยอะครับเป็นพันๆล้านนะครับ ผลิตแคทสามหนึ่งสาม ดี ทู มา ผลิตมาแสนแสนคัน ขายเกือบหมดครับนะ เป็นตลาดหลักของเขานะครับ นั่นแหละเหตุผลที่เขายกทัพไปโน่นครับง่ายๆนะพี่น้องนะง่ายนะ นะครับประเทศไทยนี่ ประเทศไทยเล็กประชากรไม่เยอะครับนะถ้าเทียบกับจีนจีนอินเดียนะครับ อินเดียนี่ก็ประชากรเยอะครับ ผลิตอะไรมาก็ขายได้ครับ ประมาณนี้อ่าอ่า แต่คุณภาพก็ยังคงคับคั่งอยู่ นะครับอ่ะ โอ้ยบ่นไปบ่นมาก็ สิบสองนาทีแล้วนะครับ ก็ วิดีโอชุดนี้เอาแค่สิบสามนาทีครับ จบด้วยเจ้า Caterpillar สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี ยี่สิบตีไปเลยสิบสี่ตันครับน้ำหนัก บุงกีอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ห้า ลูกบาศก์เมตรกระบอกดำผลิตที่จีน ใช้เครื่องยนต์ Caterpillar สี่จุดสี่ นะครับ สี่สูบเทอร์โบ Direct Injection อยู่ที่ร้อยแรงม้าครับ ใบแท็กอยู่ที่เจ็ดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier หนึ่งตัวนะครับ อัดปั๊ม Caterpillar อัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ประมาณสิบลิตรต่อชั่วโมงครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ Cat Metro Metro Cat นะครับหรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ ก็ได้ครับรถขุดปัจจุบันก็ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ หรือว่าเข้าไปดู YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ อ้าว